ม้าออกแล้ว ขณะนี้เจ้าแสนเชิงเป็นตัวนำ ควอเตอร์แบ็กที่2มหามงคลที่3ที่ป้าย4ควอเตอร์แบ็กเป็นตัวนำเจ้าแสนเชิงที่2มหามงคลที่3ที่ป้าย3ควอเตอร์แบ็กยังคงเป็นตัวนำเจ้าแสนเชิง มหามงคลที่2เจ้าแสนเชิงที่3ขณะนี้ ควอเตอร์แบ็กเป็นตัวนำที่โค้งป้าย10ออกทางตรง โปรดทราบมีเด็กตกม้า ที่โค้งป้าย10ที่ป้าย9ควอเตอร์แบ็กยังคงเป็นตัวนำเจ้าแสนเชิงที่2ควอเตอร์แบ็กยังคงเป็นตัวนำควอเตอร์แบ็กยังคงเป็นตัวนำเจ้าแสนเชิงที่2ผลการแข่งในเที่ยวที่8ควอเตอร์แบ็กหมายเลข2ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 9.53 วินาทีเจ้าแสนเชิงหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 11.19 วินาที